เห็ดยูริก็เรียกกันกระเตะพูดไม่ถูก
Origin
อันนี้ origin
ไม่ไม่รู้นะอันนี้เห็ดอะไรไม่รู้
ชื่อ ลิ้นจือสด สี่สิบบาท มะละกอไหม น่ากินไหม
ก็ได้ค่ะ มะละกอฮอลแลนด์
ฮอลแลนด์
ดูสีมันก่อน
ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์ลอลิงนะครับ
ขายเป็นกระบวยอ่ะ
ขายเป็นกระบวย อาป้าหนึ่งกระบวย เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยกินนะป้านะ อืม เออ อืม เต้าหู้อันเท่าไหร่ครับ เจ็ดสามสามอันยี่สิบเหรอ
หยวนหยวน
มาตลาดสนุกตรงนี้เหรอนะ ไหนคุยกับแม่ค้าสวย แม่ค้าสวยมากทาปากแดงแป๊ดเลยไหม
<laughs>
ดูเป็น display ดี
ต้มจืดเหรอคะ
แต่เต้าหู้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปห่อ จริงๆก็เอาไปเอานี่เอาห่อ
อ้าวพี่ก็รู้ว่าเขาขายแล้วเราจะเดินผ่านใช่ไหม
มันมีเนี่ยทางที่วางของเนี้ยขายของได้แล้วเห็นไหม เอาป้า
ทำกินมาน้อยอ่ะ
พี่ดูหน้าผมดิ
หน้าคนไทยอ่ะ
พี่ดูหน้าผมดิ
หน้าคนไทย
ผมมาห้าสิบแล้วนะ
รู้แล้วว่าหน้าคนไทยอ่ะกินแกงจืดรู้แล้ว
ผมมาทำเป็นได้นะ น้ำเต้าหู้เนี่ย
<laughs> ไม่รู้แล้วว่ากินเป็นเหรอ บางคนก็ไม่ชอบกินฟองเต้าหู้อ่ะ
งงเลยอ่ะ
งงเลย
ซิมถามว่ากินเป็นเหรอแกงจืด โอ้โห
<laughs> บางคนไม่ชอบกินมันจืดๆไง มีตังละถุงใช่ไหม
ใช่ใช่
บางคนไม่ชอบกิน
เอ่อฟองเต้าหู้เหรอคะ
อะไร
อร่อย
ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้อร่อย
ไม่ตอนแรกคิดว่าจะทำเองไงปรากฏว่าแกซื้อ
อ่ะ
ซื้อมาแค่เพราะถ้าทำเนี่ยมันมันขึ้นฝาฟ้าใช่ไหมแล้วก็ฝา
เอากี่มาน้อยอะจ๊ะ
ฟองคุณแหลมครับ เอายี่สิบ เจ็ด
ตอนเช้ามามันไม่นอนนะ
<coughs> อันนั้นเจ็ดใช่ไหม
จ้ะ
อันนั้นสิบสี่
มันไม่นอนมัน
จ้ะ
แพงกันนะสำหรับมื้อเช้า
เท่าไหร่คะ
เรามีห้าร้อยใช่ไหมตอนนี้มันร้อยแปดสิบแสดงว่าเราใช้เงินไปสามร้อยยี่สิบ สำหรับมื้อเช้าที่ทำเองนั้นต้องกินให้ได้ สามมื้อ
<laughs>